สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมวันนี้มาเอาแขมอีกแล้วครับผม EP 2นะครับเนาะ การเอาแขมครับผม สวยๆเลยครับผมแขม แต่ก็รกสักหน่อยครับผม งามครับครับผม ก็จะมีเสียงเลื่อยนะครับนะ จากสวนบุได้ตัดอย่างบุ เบิ่งครับผมงามครับ เอา ไปครับผม ไปเกาะแขมลงกันครับผม นี่ครับผม ไม้เรา นี่ครับผม นี่ก็เป็นป่าไผ่ครับผม ข้างล่างจะเป็นกอไผ่ครับผม <coughs> เป็นหน่อไม้ซอดครับผมข้างล่าง เป็นกอหน่อไม้ซอด ดูครับผม หักลงหักลงครับผม <coughs> สวยมากครับผม หรืออยู่น้ำไก่น้ำพร้อมแล้วครับผม ก็เลยงามแขมเบิ่น อ้าวครับผม ขออนุญาตไปเอาแขมก่อนนะครับนะ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ